สวัสดี วันที่ฝนตกหนักทั้งวี่ทั้งวัน ตกแล้วก็ตกมา ตกมาแล้วก็หยุด หยุดแล้วก็ตก มันเป็นอย่างนี้ นี่แหละชีวิตคนเราอะนะ อยู่ใต้ฟ้าไปกลัวอะไรกับฝน เป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต นี่เรามาดูกันวันนี้ ไม่มีจ๊วบหรอก คนอะไรมันจะจ๊วบบ่อยๆ กินข้าวกินปลาแล้วก็ไม่รู้สึกอะไร กินอะไรดี มีอันนี้ เห็นไหมเนี่ย เขียว ขนมปัง ขนมปังกับคู่อะไรได้อะ ต้องคู่สังขยาดิ นี่ สังขยา อร่อยฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาหัวเข้ามา พ่อทำงานเห็นไหมลูก สมศรี หลบพ่อก่อน สังขยาใบเตย อากาศอย่างนี้นะ ลูกๆก็นั่งอยู่ข้างๆ ยังไม่เข้ากล้อง นี่อันนึง นี่เห็นไหม ต้มมัน มันต้มขิง มันต้มขิง มันไม่ใช่เขา เขาไม่ใช่มัน มันไม่ใช่เป็นเขา แล้วเขาไม่ใช่เป็นมัน คนเรามันก็แปลกนะ ต้องกินร้อนๆ พอร้อนเสร็จก็ต้องมาเป่าให้มันเย็น พอมันเย็นก็ต้องไปทำให้มันร้อน ร้อนแล้วก็มาเป่าให้มันเย็น เนี่ย ไปทำให้มันเย็นหยกๆ ทั้งที่เพิ่งอุ่นเมื่อกี้ให้มันร้อน พอร้อนสุดพอจะกินต้องเป่าให้มันเย็น เนี่ยนะ เรื่องของคน คนขี้เหม็น มนุษย์ขี้เหม็นมันเป็นอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่ได้ดีไปทุกอย่าง สมบูรณ์แบบไปทุกอย่าง และเลวร้ายไปเสียทุกอย่าง เป็นไง กินก็ต้องเป่า เป่าเพื่ออะไร เพื่อให้มันเย็นได้กินง่าย พอมันเย็นเกินไปก็กินไม่ได้ ต้องไปทำให้มันร้อน โอ้ ผมกินได้ทั้งร้อนทั้งเย็น ข้าวเย็นผมก็กินได้ ข้าวเหลือแช่ตู้เย็นไว้อะ ข้าวเย็นๆ กินข้าวชื่นใจตายห่าเนาะ อย่าไปมากมายกับชีวิต มีอะไรก็ปลงๆ กันซะบ้าง เหมือนพระท่านว่า กัมมุนา วัตตติโลโก กุ๊กกุ๊ก ปลงซะเถิดแม่จำเนียร <laughs> ใครดูหนังเรื่องพ่อไก่แจ้ก็จำได้นะ กรุงศรีวิไลเขาพูดไว้ บายบาย ไปละ